ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผมจะเปลี่ยนให้ไอ้นูบกลายเป็นเสียงของผมเฮ้ยบ้าบอใครจะเป็นเสียงของนายใช่ไหมเจ้าตูบมา เดี๋ยวก็รู้นะคนไม่กดไลค์ให้คนกดไลค์เนี่ยจะเป็นนายจะเป็นเสียงของฉันนะนูบนะอุ้ยไม่มีใครกดใช่ไหมนะบอกเลยฉันน่ะไม่มีทางเสียงของนายจะบอกให้บอกเลยไม่มีทางเด็ดขาดบอกให้นะเอาโอ้ยมาเก่งมากนูบเดี๋ยวฉันไม่ใช่เสียงของนายจะบอกให้นะโอ้เก่งมากนูบเก่งมากเลยขอมือหน่อยขอมือมาแป๊ะกันดิอะไรวะเนี่ยอย่านะเว้ยงา หิวข้าวจังเลยเย็นนี้กินอะไรดีวะ มาม่าดีไหม มาม่าก็ได้ปะไปซื้อมากลับบ้านกินดีกว่าเฮ้ยว่าแต่ทำแล้วเนี่ยดีมากเลยเจ้าตูบดีมากเลยนะว่าเราเพื่อนไม่ได้ว่าเว้ย <laughs> ทำอะไรพวกนายอะเอ้าหวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดีว่ายังไงเพื่อนหวัดดีโอ้ยหวัดดีทำอะไรอยู่อ่ะเนี่ยเพื่อนฉันกำลังสอนเจ้าตูบนะเอ้าเจ้าตูบดีเจ้าตูบ <laughs> นี่คือเจ้าตูบอ่ะคือไม่ใช่ไอหมีอะเมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้ไอ้หนูเรียกเราใช่ไหมอะฮะไม่เรียกนะเหรออะไรวะเนี่ยอ๋อนี่คือเลี้ยงสัตว์เหรอใช่เพื่อนนายไม่รู้เพื่อนนะการเลี้ยงสัตว์มันดีมากเพื่อนนะอย่างเช่นถ้ามีแบบเจ้าตูบเนี่ยมันสามารถที่เฝ้าบ้านหรือว่าเฝ้าอะไรได้เพื่อนนะเจ๋งเปล่าก็เจ๋งอะแต่ว่าแล้วไงต่ออะไอ้ฮี่มันเอาใช้แก้ยามเหงาด้วยเพื่อนนะยามเหงาเหรอถ้าเหงาก็ไปหาทำดิโอ้ยนายเฉยๆนะถ้ามีเพื่อนสุนัขเนี่ยหรือว่ามีเพื่อนสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันดีมากๆเพื่อนนะใช่ไหมเจ้าตูบ ไม่ตอบอ่ะเอ้าไอ้นี่เลี้ยงตัวนี่จะเปล่าตอบมาเร็วกินเร็วนี่มันกระตุกให้นะบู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 ดีมากเลยเอ้ยเราเรียกเราเหรอไม่เรียกอะไรไม่รู้นะโถ่เอ้ยไปแล้วโตมาแล้วเอ้ยน่าจะเสียใจนะไม่ได้สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเหรอเออเราก็อยากเลี้ยงกันนะเลี้ยงไงดีเลี้ยงชาวบ้านไหม <laughs> เลี้ยงไงดี เอาไงดีวะโถ่เอ้ย เอาละกลับบ้านดีกว่า แต่เอ้ยลุงไม่ได้ว่าบ้านอยู่ซ้ายบุรีเลย โอ้สมิธว่าไงสมิธโอ้ว่ายังไงหลานรักเป็นไงครับเป็นไงมานะผมกลับไปกินมาม่าโอ้ยมาม่าแล้วกินอย่างอื่นบ้างดีกินพวกขนมปังเนื้อแซนด์วิชอะไรเงี้ยดังกับลุงอันที่เคยโอ้ลุงพอได้ไหมลุงไม่อย่านะเอิร์ธนะอย่าเด็ดขาดเข้าใจไหมอะไรลุงทำไมผมไม่ได้ลุงไอ้เจ้านี่นะมันคือสัตว์เลี้ยงของลุงไงล่ะสัตว์เลี้ยงลุง ฮะ คือสัตว์เลี้ยงลุงเป็นเพศกันเหรอลุง ใช่แล้วถูกดีไม่ดีจังเหรอ ดีใจยังไงคือมันก็เพศอะไรผมขอบคุณนะก็ลุงนะโอ้ยเดี๋ยวก่อนไม่โอ้ อะไรก็ไม่อุ้ย โอ้โถคุณไม่ได้ลุงโอ้น้ำไม่ได้นี่คือเรื่องของลุงนะแล้วทำอะไรได้ลุงสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีเรื่องอุ่นใจอุ่นใจคือเป็นแกตัวแล้วอุ่นใจเหรอใช่ไงโอ้โห มันได้คนเราเลี้ยงสัตว์แปลกๆเนี่ย นะมันแล้วแต่ความเชื่อส่วนตัวนะ อย่างนั้นเหรอโอ้ยของผมไม่ยุ่งอะลาก่อนลุงบ๊ายบาย เกิดต้นต้มมาม่าดีกว่าอ้าวบ้านเราเพียงนี้ดีกว่าโถผิดบ้าน เจ้านายฮะ เอาเจ้านี่ โอ้ยเดี๋ยวนั่นอะไรเจ้านี่อ๋อก็ creeper ไงฮะอันนี้คือ อะไรลูกน้องจิ๋วผมฮะลูกน้องจิ๋วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเอาแมวให้เลยอ๋อผมกลัวแมวนะฮะอ๋อลืมไปคลิปตอนนี้ก็เป็น creeper ด้วยอ๋อกลัวแมวเลยอ๋อโหย แล้วมันไม่บึ้มเหรอไม่ต้องกลัวฮะผมเลี้ยงเชื่องนะฮะเลี้ยงเชื่องกันเหรอโอ้มันได้อย่างงี้สิเยี่ยมเลย ช่างเถอะแล้วเจ้านายไม่คิดจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเหรอฮะ มีแต่คนถามสัตว์เลี้ยงไอ้นี่ก็สัตว์เลี้ยงลูกก็สัตว์เลี้ยงถามว่ามีดีไงเอาว่าเราแก้เหงาแล้วมีเพื่อนคู่ใจฮะไม่ใช่ฉันก็จะนึกก็เป็นเพื่อนคู่ใจเหรออุ้ยแต่ว่ามันก็นะฮะนั่นก็ต้องจะไม่ต้องเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะอ๋อได้อย่างงี้สิเอาจะไปหาสัตว์เลี้ยงอย่างดีๆว่ะ แต่ก็ขอบคุณเจ้านี่นะเจ้านายจะลองหาดูฮะคงนั่นแหละก็ต้องไปสัตว์เลี้ยงแปลกๆทั้งนี้ หมูหมากาไก่หมูวัวแกะ ดีเฮ้ยเจ้าวัวสนใจเป็นนี่เปล่าเป็น partner กับเราเปล่า <laughs> partner มาสนใจวัว น่าสนใจแฮะเอาดีว่าห้องทะเลไปจับปลาหมึกยักษ์ไหม <laughs> นั่นแหละโอ้ยหาใหม่ดีโอ้เราไม่มีแล้วเนี่ย เอาไงดีเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไก่โอ้ยถ้าเลี้ยงหมูมันก็หาว่าเราแบบกินแต่กาตกาหมูโอ้ยไม่เอาถ้าเลี้ยงวัวมันก็แบบเอ้ยเป็นแม่วัว พ่อวัวเหรอโถ่แล้วกันดีเว้ยเนี่ยอยากได้แบบว่าเขาแบบเบิ่มๆเลย เฮ้ยไอ้ยไอ้ยโอ้ยเกือบเหยียบไปเลยเนี่ยเฮ้ย what the hell สามจิ๋วเดี๋ยวเฮ้ย ทำไมเราอยู่แก๊สลามไม่พลังเลยจะบอกนะว่า เจ้านี่มีความสามารถในการฮิวเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้ยพูดได้ด้วยโคตรเจ๋งเฮ้ยจะทำ สนใจมาเป็นสัตว์เลี้ยงใช่เปล่า
สัตว์เลี้ยงเหรอ
ใช่ใช่ใช่สัตว์เลี้ยงอ่ะ
ได้สิแต่นายต้องไปช่วยคนหนึ่งนะ
ช่วยอะไรอ่ะ
ช่วยเจ้ามังกร
ช่วยมังกร แล้วคือจะช่วยได้อะไร
ถ้านายไปอย่างนั้นก็รู้เอง
งั้นเหรอแล้วโอ้นี่คือโอ้ นี่คือค่ายต้องแบบว่าเอาลิ้นในไหมเนี่ย
ใช่แล้วไปจับเอาเนื้อเน่ามาสิฉันชอบเนื้อเน่านะ
<laughs> ได้เลยเสียงมันโปจิตาเลย <laughs> ได้เลยเนื้อเน่าอ่ะจะหายดีว่า ช่วงนี้น่าจะเก่งนะดู เนื้อเน่าเนื้อเน่าเอาไงดีว่า เจ้านายจะได้ฮะไม่รู้สิเอาขอกินนะเนื้อเน่าเนื้อเน่าเนื้อเน่าเน่า เนื้อเน่าอ่ะเอาไงดีลงข้างไหมไม่เอา ต้องไงดี ชาวบ้านเนี่ยมันต้องมีเนื้อเน่าแน่เลยแบบทำปุ๋ยอย่างเงี้ย หายในนี้เว้ยเนี่ยเนื้อเน่าเดี๋ยว ไม่กิน เหม็น อะไรเนี่ยใครทิ้งขยะนี่นะเฮ้ยโอ้ขยะเหรอแสดงว่ามีเนื้อเลยหนึ่งสองสามปุ๊บ โอ้ โอ้ย นั่นนั่นด้วยโอ้โห เดี๋ยวปุ๊บโอเคมาโอ้50 อันโอเคได้พอละจะสามน้อยกินน่าสนใจนอนเลย จะอ้วก เฮ้ยเหม็นชะมัดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะสามน้อยแกเป็นของฉันแล้วอันนี้ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงปกติทั่วไปสัตว์เลี้ยงนี่คือสัตว์เลี้ยงลับมาเหรอสัตว์เลี้ยงที่ไม่สามารถหาเจอได้กันเหรอเฮ้ยการ tame slime มาเราทำเราเทพไปเลยอย่างเงี้ยอย่างเช่น tame slime แล้วกลายเป็นคนเทพเงี้ยเทพทรู ไหนเนื้อเน่าเนื้อเน่าไปเลยเอาละไปเลยเนื้อเน่าโอเค ว้าว what the โอ้ยเลือด999นี่แกตัวนั้นแน่ก็ผมจะสามจิ๋วไงสามจิ๋วไหนดิว้าว สุดยอดนี่คืออะไรความสามารถในการที่ว่าอะไรเนี่ย ไอ้สลามติดโอ้โห เอ้ยนี่ แต่ไอ้ข้อนี้มันก็ข้อดีนะแต่ว่ามันให้คนอื่นนี่ดูดิคือแบบว่ามีความสามารถในการจะมีสูงป้องกันสี่ โอ้โหนี่คือตีไม่เข้าเนี่ย ก็ผมไม่ชอบฆ่าคนไม่ชอบฆ่าคนนะตีมันจะสลามน้อยเอาละแล้ว หัวหน้าเกย์ไหนไอ้มังกรอ่ะเขาอยู่ในปราสาทอ่ะ ปราสาทไม่เคยเห็นปราสาทเลย อยู่ใกล้ๆนี่แหละใกล้ๆนี่เหรอตรงไหนอ่ะเติมไปตรงหมู่บ้าน ได้เลย จะช่วยไงเนี่ย ปราสาทอยู่ไหนวะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ๋อจริงอยู่มานานไม่เคยนะ ตรงไปเรื่อยนะ โอเคเฮ้ยอยู่ตรงนั้นวะ เอ้ยโดนช้าเฮ้ยแมว speed ให้หน่อยอ่ะ จะได้ speed เหรอใช่มันวิ่งช้ามาเลยเฮ้ยเนี่ยก็นั่งลงหมอบลงเฮ้ยเลี้ยงอะไรอ่ะอ๋อป่าวินัยเฮ้ยเลี้ยงแล้วไม่เห็นเลยใช่ โอ้แล้วไงปราสาทแล้วเหรอใช่แล้วเหนอสิโอ้ปราสาทมันต้องเหนื่อยแน่เลยแล้วมังกรปราสาทได้ไงอ่ะเธอหน้า ช่วยเขาหน่อยหน้านะก็ได้สลามเอ้ย <laughs> สูบแก้วเลี้ยงฉันเป็นเจ้านายเนี่ย <laughs> โถ่เอ้ยเอาล่ะเดี๋ยวสิข้างนี้เหรอเจ้าสลามใช่แล้ว มีด้วยอ่ะไม่อยากรู้มาก่อนว่ามีปราสาทด้วย หอคอยปราสาทเดี๋ยวสิ มีอะไรอยู่ข้างในเอ่ยฮึบสวัสดีครับ โอ้ ไม่รู้มีใครเปล่าไม่มีใครเลยสามมีข้างนอกใช่ไหมโอเคสวัสดีครับผมมีใครอยู่ไอ้อยู่เปล่า <coughs> สวัสดี ครับผมเอ้ยเจ้าเป็นใครผมผมโอ้ <laughs> อย่าต้องผมนี่ข้าแค่ดมไม่ใช่ <laughs> โอ้ยเต็มหน้าเต็มตาเลยผมขอโทษ แกเป็นคนที่ใช้ได้เดือนนี่อ่ะ จะบอกนะว่า กินแบบมิสลามอ๋อรู้จักได้เหรอโอ้ใช่นี่แหละเหตุผลนี่โอ้เจ้าสลามวันนี้สวัสดีฮะเจ้านายเอ้าสุบเจ้านายขึ้นแน่โอ้นี่แหละ ได้กลับดีเอาละเจ้าได้โปรดช่วยข้าแต่ที่นี่ด้วยข้าถูกขับนานแล้ว แล้วให้ผมช่วยยังไงอะยังไงก็ได้ยังไงก็ได้เหรอไอ้ข้าเอาจากที่นี่ทีแล้วข้าจะให้รางวัลกับเจ้า เชื่อได้นะเชื่อท่านมังกรนะแล้วถ้าฉันช่วยแล้วนายจะอยากทำไมแม่ ก็คงต้องงั้นเอาโถเฮ้ยไม่เป็นไรข้าจะให้ของตอบแทนกับเจ้าเอาล่ะช่วยข้าหน่อยนะ ก็ได้เอาล่ะทำไงดีเนี่ยก็ขุดไงไอ้ขุดก็จริงแต่ ฮ่ารู้แล้วทำไงทำไงเหรอ <laughs> แบบนี้ได้ผลเหรอเออน่าได้ผลแน่นอนน่าเหมือนได้เสียวบางอย่างเลยเออถ้าน่าคิดมากน่าอะไรจะปลดผนึกเลยนะมันรู้สึกแปลกๆฮะเออแต่น่าจะดีมั้งดีแน่นอนเลยรับรองว่าสิ่งเนี้ยช่วยคุณแบบว่าไปได้ดีเลย เหมือนข้าได้กินกำมะถันกินพวกอะว่าอะไรอะเออหน้าช่างเถอะหน้าโอเคเอาละเตรียมตัวรับแรงกระแทกมาแล้วโอ้โห ถ้ามังกรฮะอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย <coughs> ไอ้ตื่นมาแล้วอย่าขี้โม้ตื่นแล้วโอ้ยเล่นแรงนะเนี่ยแน่นอนนี่ไงช่วยเลยเอาศาสตร์ ช่วยถูกมาเอาละข้าจะเจ้าเอาเจ้าสลามพาข้าไปรังที่สิได้เลยครับแล้วถ้าลองพอผมอ่ะเธอหน้านะเดี๋ยวเขาคงตามข้ากลับมาเองเอาล่ะคงอยู่แค่สักแป๊บหนึ่งนะมันคืออะไรอ่ะเธอหน้านะเอาละไปดูสลามครับผมเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโถ่เฮ้ย เฮ้ยชวนเปล่าเลยจริงเหรอ What the hell นี่คือลูกมังกรเหรอ โอ้ ป้าป๋าว่าคุณช่วยผมไอ้อะคือป้าป๋าช่วยเหรอใช่โอ้ไม่ลูกด้วยเนี่ยโอ้โหจริงเลยแล้วมัน what เฮ้ยอะไรเนี่ยป้าป๋าบอกว่าให้กับคุณโดยเฉพาะเลยโอ้ อะไรวะเนี่ย รีบขอแล้วครับผมจะกลับบ้านแล้วอ๋อ โอเคได้โอ้มีอะไรบ้างเนี่ยโห ไอ้โอเค อ่ะเรียบร้อยผมเอาล่ะผมไปก่อนนะโอเคโอเคโอ้โหเด็กสมัยนี้ไปเลยนี่นะวะเนี่ยโหเดี๋ยวนะนี่คือดาบลาวามังกรเยเคโคตรเท่ แล้วนี่คือดาบหามังกรไฟ เท่งเลยแต่ชอบนี่มากกว่าต่อไปคือโล่มังกรเยเคอันนี้คือที่ขุดรูบี้ทำไมได้อะว้าวเดี๋ยวนะ fortune 1,000โอ้โห ขอบคุณครับมังกรนะผมจะเพชรนี่คงดีๆก็ดีอีกโอ้โหแต่ไม่เป็นไรอะไรนี่คืออะไรนี่คือคัมภีร์อะคัมภีร์มังกรเหรอ โอ้โหโอ้โห อะไรนะ อุกกาบาตเหรอนี่อะไรอ่ะ โอ้ เอ้าไม่เป็นไร อะไรต้องไปคือ พ่นไฟพ่นไฟโอ้นี่คือพลังของเวทมังกรใช่ไหมเนี่ยแต่อันเนี้ยสุดยอดเลย โอ้มนี่คือดัดตกโหแต่เมื่อกี้น่ากลัวมากเลย เอ๊ะโคตรเจ๋งอันนี้คือดาบมังกรฟึบโอ้โหมันช็อตดินะ damage infinity โอ้โหปั๊บพอไปได้ครับเนี่ย อันนี้คืออะไรธนูไฟอ่ะเยส ไหนยังไงฟึบฟิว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 สุดยอดเลยโอ้โหอย่างนี้ก็อันนี้ก็ช่วยหน่อยแต่ว่า ช่วยแล้วไงต่อในสัญญาณตุลาไม่